ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับ Ekky nissankkt ขอนแก่นนะครับวันนี้ผมจะพามาดูโชว์รูมนะครับก็คือบริษัท เค เค ที ขอนแก่นจำกัดก็คือศูนย์ มาตรฐานโดยการ ดูแลรถยนต์นิสสันในจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ศูนย์นี้เป็นสำนักงานใหญ่นะครับเปิดมาแล้วสิบปีแล้วนะครับอยู่ที่ถนนศรีจันทร์อยู่ที่ตำบลพลับบ้านแอลมองนะครับแถวๆนี้เลยนะครับ มาดูภายในโชว์รูมครับก็ มีรถเยอะมากโชว์รูมใหญ่มากนะครับจอดรถได้ประมาณเกือบยี่สิบคันนะครับบนโชว์รูมนี่ผมให้ดูบรรยากาศไปในโชว์รูมนะครับ มีทุกรุ่นเกือบทุกรุ่นเลยครับให้ลูกค้าได้เข้ามาดู นะครับมาชมกันนะครับ โดยที่โชว์รูมของนิสสัน เค เค ที ขอนแก่นตัวนี้ก็ มีรางวัลการันตีนะครับ Best Dealer Award หก ปีซ้อนด้วยกันนะครับ ก็นี่มาดูการทำงานของเซลล์นะตอนเช้ามาก็เปิดรถครับเช็ดรถครับทีนี้ เช็คความเรียบร้อยของตัวรถให้พร้อมขายครับอันนี้อันนี้ก็คือทีมผมเองนะครับทีมขายผมผู้จัดการนะครับ นี่ครับก็เช็คความเรียบร้อยนะครับก่อนที่จะเปิดร้านนี่เรียบร้อยแล้วครับ ในโชว์รูมมีทั้ง อุปกรณ์ตกแต่งนะครับของที่ระลึกต่างๆนะครับรวมไปถึงยางและล้อแม็กนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถมาดูที่โชว์รูมได้พร้อมยังมีฝ่ายประกัน นะครับงานประกันงานทะเบียนอะไรต่างๆครบหมดที่นี่นะครับ แล้วก็มีซ่อมสีตัวถัง งานเคลมประกันนะครับเข้ามาแจ้งเคลมที่ ศูนย์ของเราได้เลยนะครับจะมีเจ้าหน้าที่สวยๆนะครับนั่ง ต้อนรับอยู่นะครับ นะพอเข้ามาแล้วนะครับ ศูนย์บริการข้างในก็จะมีนัดหมายนะครับเข้ามาด้านใน นะครับศูนย์บริการรองรับลูกค้าได้เป็นจำนวนมากครับมีขนาดใหญ่ นะครับพร้อมเจ้าหน้าที่แคชเชียร์เจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาด้านงานกระบวนการบริการนะครับ นั่งรอต้อนรับลูกค้าส่วนมุมอาหารว่างนะครับก็มีให้เลือกมากมายเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟสด นะครับอเมริกาโน่ร้อนเย็นสั่งได้ครับ นะครับนี่อันนี้คือที่สำรองนะครับที่นั่งนั่งรอเวลาเอารถเข้ามาที่ศูนย์บริการนะครับนั่งได้เป็น สิบถึงยี่สิบ คนนะครับรอพร้อมกันได้เลยนะครับเปิดแอร์เย็นสบายเฉียบเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเบนะครับที่ซ่อมรถนะครับขึ้นห้อยต่างๆมีซ่อมได้รับรองรับรถได้อยู่ประมาณสิบกว่าคันเลยนะครับแล้วล้างซ่อมเสร็จแล้วนะครับก็มาล้างรถกันนะครับ นี่ครับเรามีฝ่ายล้างรถที่มือฉมังนะครับล้างแบบสะอาดเลยเลยทีเดียวนะครับแล้วด้านหลังก็จะเป็นสต็อกนะครับสต็อกรถของ เค เค ที ขอนแก่นมีมีหลังคานะครับไม่ได้จอดตากแดดนะครับ อันนี้ก็มั่นใจครับรถที่อยู่ในสต็อกนี่ก็อยู่ในร่มนะครับ แล้วก็มีศูนย์บริการซ่อมสีและตัวถังตัวนี้ดูแลรถเมื่อเกิด การเคลมประกันนะครับ นะครับซ่อมเมื่อเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆก็เข้ามาที่ศูนย์ได้เลยมีเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาแนะนำในเรื่องของการบริการและที่สำคัญ พนักงานมีสวัสดิการให้ด้วยนะครับโรงอาหารของ เค เค ที นะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการนะครับก็สามารถนะครับมารับประทานอาหารที่โรงอาหารของเราได้นะครับมีคูปองให้รับประทานฟรีส่วนรถ mobile service ก็มีบริการให้ทั้งนอกพื้นที่นะครับแล้วก็ยังมีรถสไลด์นะครับ slide on สองคันด้วยกันคันใหญ่กับคันเล็กนะครับ พร้อมที่จะให้บริการลูกค้านะครับ ครับไม่ต้องไปถึง มอเตอร์เอ็กซ์โปที่กรุงเทพนะครับสำหรับชาวจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงที่ได้มีโอกาสนะครับแวะเวียนมาที่จังหวัดขอนแก่น ก็อยากจะเข้ามา test drive รถยนต์นิสสันนะครับที่ศูนย์นิสสัน เค เค ที ขอนแก่นก็แวะเข้ามาได้เลยครับวันที่ แปด แล้วก็วันที่ เก้า นี้ทางโชว์รูมมีจัดกิจกรรม test drive รถยนต์นิสสันทุกรุ่นเลยนะครับสนใจ แวะเวียนเข้ามาสอบถามรายละเอียดเงื่อนไขได้เลยครับโปรเดียวกับ มอเตอร์เอ็กซ์โป นะครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ